สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกท่านหนึ่งครับ กับ BONSAI THAIYO ครับ มื้อนี้มาอัปเดตต้นโพ ที่ เริ่มหัดเล่นใหม่ๆครับ ประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วครับ นี่หัดเล่นต้นโพนะครับ เก็บไปเก็บมาปรากฏว่าเก็บตามข้างทางหลายต้นครับ อันนี้ตอนยังบ่มีประสบการณ์นะครับ ตัดเขียงนี่อยากให้มันขึ้นนี้กับขึ้นนี้ปรากฏว่ามันบ่มาครับ มันมาขึ้นนี้แทนกับขึ้นฝั่งนี้ครับ ก็เลยดึงนี่ดึงเอี้ยวมานี่ อันนี้ก็ดึงเอี้ยวมานี่ครับ มันก็เลยเบิ่งตลกตลกไปครับ ตามภาษาคนบ่มีประสบการณ์เล่นครับ แต่ที่ได้มาทั้งหมดนี้มี มีต้นโพต้นนี้ต้นเดียวครับ ที่เป็น ยอดแดงใบแดงครับ ต้นโพต้นอื่นก็สิเป็นมันบ่ใบแดงเลยครับ มันออกออกใบใหม่คือกันครับ ออกใบเป็นเขียวๆนี่ครับ มีหลายต้นครับ ต้นนี้ที่ตอนออกใบใหม่นี่ สีแดงเลยนะครับ แดงแป้นเลยครับ ถ้าบวชแล้วออกใบพร้อมกันก็คือสิคล้ายๆพวกไก่ใบแดงครับ ฝั่งนี้หลังไม้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าไม้ นี่ครับ ออกใหม่ๆนี่สีแดงเลยครับใบ หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวว่ากันไปมันจะเป็นทรงใดครับ เบิ่งด้านหน้ามันก็พอ พอได้อยู่ครับ กิ่งนะครับ ที่ผมดึงดึงหลอกไปครับ เบิ่งด้านหลังนี่เบิ่งบ่จืดครับ เดี๋ยวให้มันหุ้มมาสักหน่อยครับ มามานี้เดี๋ยวสิทัดตัดทดครับ เป็นไม้ที่หาง่ายสุดแล้วครับต้นโพก็เลยขุดมาเล่น ขุดตามข้าง บริษัทข้างทางข้างอย่างมาครับ นี่ครับ นี่ก็ขุดข้างทาง ยอดบัวแดงครับ ออกใหม่ใดกับบัวแดงครับ เขียว เขียวอ่อน ขุดมาจากข้างทาง ยอดเขียวไหมครับ มีต้นเดียวที่ได้เป็นผู้ยอดแดง นี่เก็บปลาหมอก็ซื้อมาแล้วก็ทิ่มไว้ซื้อครับ ยังบ่เฮ็ดหยังเลย ตัดพุ่มคุมทรงไว้ซื้อครับ ตัดกิ่งนี้แต่งก็เสียดายก็เลยตอนไว้ครับ ครับผม ปิดท้ายด้วยโพยอดแดง เดี๋ยวมันมีความคืบหน้าอย่างใดสักหลายๆเดือนเกือบปีเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งครับ ว่าความคืบหน้ามันเป็นยังไงครับ พบพ้อกันเทื่อใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ